สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์จะบรรยายเกี่ยวกับภาษีเงินได้นิติบุคคล ที่กรมสรรพากรเป็นผู้ดำเนินการจัดเก็บ ซึ่งจำแนกเป็นนิติบุคคลที่ต้องดำเนินการดังนี้นะครับ นิติบุคคลหมายถึงเงินได้ที่ผู้มีเงินได้ มีหน้าที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการประจำปี แสดงรายการเงินได้ว่ามีรายได้จากการประกอบการค้าเป็นจำนวนเท่าไหร่ ได้แก่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศ กิจการซึ่งดำเนินการเป็นทางการค้าหรือหากำไร กิจการร่วมค้า มูลนิธิหรือสมาคมที่ประกอบกิจการมีรายได้ นิติบุคคลที่อธิบดีกำหนดโดยอนุมัติรัฐมนตรีและประกาศในราชกิจจานุเบกษานิติบุคคลที่ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้และนิติบุคคลที่ได้รับยกเว้นภาษีเงินได้ นิติบุคคลที่ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ที่ตั้งดังกล่าวข้างต้นเฉพาะที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยเช่นกระทรวงทบวงกรมของรัฐบาลสหกรณ์ไม่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้แต่อย่างใดเพราะว่าเป็นส่วนราชการนะครับไม่ได้ประกอบกิจการค้าแข่งขันกับผู้ใดนิติบุคคลที่ได้รับยกเว้นก็ได้แก่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลตามข้อผูกพันที่ประเทศไทยมีคู่สัญญากันไว้ว่าด้วยความร่วมมือทางเศรษฐกิจหรือทางเทคนิคระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลต่างประเทศข้อที่สองครับบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ได้รับยกเว้นหรือลดอัตราภาษีเงินได้ตามเงื่อนไขในกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการลงทุนคือ บี โอ ไอ บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่อยู่ในประเทศไทย ขอโทษครับบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่อยู่ ในประเทศ ที่มีอนุสัญญา ภาษีกับประเทศไทย ได้รับยกเว้น หรือลดอัตราภาษีเงินได้ตามเงื่อนไขที่ กำหนด สำหรับเรื่องฐานภาษี ของภาษีเงินได้นิตินิติบุคคล คำนวณ จาก เงินได้ที่เป็นหลักฐาน ในการคำนวณภาษี คูณด้วยอัตราที่ กำหนด ได้แก่กำไรสุทธิ ที่คำนวณได้ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง กำไรสุทธิจากการประกอบการค้า ที่มี ในรอบและระยะเวลาบัญชีที่ได้จดทะเบียนไว้กับกรมสรรพากร ว่ามีรอบระยะบัญชี น้อยกว่าสิบสองเดือนสิบสองเดือน นะครับ ยอดรายได้ก่อนหักรายจ่าย เงินที่จ่ายจากหรือในประเทศไทย การจำหน่ายเงินกำไรออกไปจากประเทศไทย นี่คือฐานภาษีของ ภาษีเงินได้นิติบุคคล ซึ่งต้องนำมาคำนวณตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของ กรมกำหนด รอบระยะเวลาบัญชี นิติบุคคล มีรอบระยะเวลารอบระยะระยะระยะเวลาบัญชีโดยปกติมีสิบสองเดือน เว้นแต่ดังข้อดังต่อไปนี้ จะน้อยกว่าสิบสองเดือนก็ได้ บริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่เริ่มตั้งขึ้นใหม่ นะครับจะมีรอบระยะระยะเวลาบัญชีตามที่ จดทะเบียนไว้กับ กรมพัฒนาธุรกิจการค้า จะเป็นต้นจะเป็นต้นปีกลางปีหรือ หรือปลายปี และใช้รอบระยะ ใช้รอบระยะเวลาบัญชีตามปีปฏิทิน มากกว่าสิบสองเดือน โดยไปสิ้นสุดณสามสิบเอ็ด ธันวาคมของทุกของปีที่จด ทะเบียนจัดตั้งห้างส่วนใหม่ไอ้บริษัทหรือห้างส่วนใหม่ บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ยื่นคำร้องขอเปลี่ยนวันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชี คือ บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล เมื่อ มีรอบระยะเวลาบัญชี ของเก่าอยู่แล้ว แต่อยากจะเปลี่ยนรอบระยะเวลาบัญชีวันสุดท้าย อย่างเช่น บริษัทที่ จดทะเบียน รอบระยะเวลาบัญชี น้อยกว่า สิบสอง เดือน แต่พอ ดำเนินการไปได้ระยะหนึ่ง อยากจะเปลี่ยนรอบระยะเวลาบัญชี ใหม่ เป็น ไม่ต้องไม่ต้องตามปีปฏิทิน คือเริ่มระยะเวลาบัญชีเริ่มต้นและสุดและ วันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชี แต่ต้องได้รับอนุมัติจาก อธิบดีกรมสรรพากร บริษัทหรือบริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคล ที่เลิกกัน คือ บริษัทจดทะเบียนเลิกที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าณวันสุดท้ายของการจดทะเบียนเลิก จะไม่ ครบ สิบสอง เดือน และไม่ถึงณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม ที่เคย ใช้รอบระยะเวลาบัญชีก่อนเลิกกัน นะลักษณะอย่างนี้ รอบระยะเวลาบัญชีก็จะไม่ครบ สิบสอง เดือน ก็ได้ บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ควบเข้ากัน เมื่อบริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคล สองแห่งมาควบเข้ากัน ก็จะต้องประชุม กำหนดรอบระยะระยะระยะเวลาบัญชีใหม่ โดยที่ ทำเรื่องถึงกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและกรมสรรพากร ตามลำดับ กรณีรอบระยะบัญชีอาจขยายไปเกิน สิบสอง เดือนก็ได้ในกรณีต่างๆวันนี้ กรณีเลิกกิจการ ผู้ชำระบัญชีต้องยื่นแบบแสดงรายการและเสียภาษีภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน นับแต่วันสุดท้าย ของรอบระยะเวลาบัญชี อธิบดีกรมสรรพากร เห็นสมควรให้ขยายรอบระยะเวลาบัญชี กรณีเลิกกิจการเป็นการเฉพาะรายได้ สไลด์ต่อไปครับ การเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล จากกำไรสุทธิตามประมวลรัษฎากร มาตรา หกสิบห้า ผู้มีหน้าที่ เสียภาษีเงินได้นิติบุคคล จากกำไรสุทธิ คือ บุคคลดังต่อไปนี้ บริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย ได้แก่ บริษัทจำกัด และบริษัทมหาชนจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัด ห้างหุ้นส่วนสามัญ จดทะเบียน ในกรณีที่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วน นิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย มีสาขา ไม่ว่าอยู่ในประเทศไทยหรือนอกประเทศ จะต้องนำกำไรสุทธิ นำกลับเข้ามารวม ที่สำนักงานใหญ่เพื่อเสียภาษีเงินเงินได้นิติบุคคลของไทยทั้งหมด จะมีกี่สาขา ร้อยสาขา ในประเทศไทย กี่สาขา ต่างต่างประเทศกี่สาขาให้นำมารวม ให้นำกำไรสุทธิมารวม ที่สำนักงานใหญ่เพื่อเสียภาษีในประเทศไทย บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายของต่างประเทศ มีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้นิตินิติบุคคล ในประเทศไทยได้แก่ บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศและกระทำกิจการ ในที่อื่นๆรวมทั้งในประเทศไทยด้วย บริษัทดังกล่าว จะต้องนำกำไรสุทธิ เฉพาะที่ได้ จากการกระทำกิจกรรมในประเทศไทย มาเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล คือเลือกเฉพาะในส่วนของที่กระทำกิจการในประเทศไทย นำมายื่นแบบในรายการภงด ห้าสิบในประเทศไทยด้วย กรณีบริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศมีลูกจ้างหรือผู้ทำการแทน หรือผู้ทำการติดต่อในการประกอบกิจการในประเทศไทย เป็นเหตุให้ได้รับเงินได้หรือผลกำไรในประเทศไทย ถือว่าบุคคลดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล เป็นตัวแทนของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายของต่างประเทศ และให้บุคคลนั้นมีหน้าที่และรับผิดชอบในการ ยื่นแบบแสดงรายการ ภาษีเงินได้ เฉพาะที่เกี่ยวกับเงินได้ที่ผลกำไร ดังกล่าวที่เกิดขึ้นในประเทศไทย กิจการซึ่งดำเนินการเป็นทางการค้าหรือหากำไร โดยรัฐบาล ต่างประเทศ องค์การของรัฐบาลต่างประเทศหรือนิติบุคคลที่สร้างขึ้นตามกฎหมายของต่างประเทศ อันนี้ ถึงเป็นต่างประเทศ นิติบุคคลนิติบุคคลสร้างขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศแต่ มาดำเนินการค้าหรือหากำไร ในไทยนะครับ กิจการร่วมค้า นะครับกิจการร่วมค้าด้วย การคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล การคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลใช้เกณฑ์สิบ ถึงแม้รายได้ ยังไม่ได้รับก็ตามรายจ่ายยังไม่ได้จ่ายออกไปก็ตาม ในรอบระยะระยะเวลาที่ในในในรอบระยะเวลาบัญชีที่จดทะเบียนไว้กับ กระทรวง กระทรวงพาณิชย์กรมพัฒนาธุรกิจการค้าและกรมสรรพากร ซึ่งรายได้ดังกล่าวให้หมายถึงทั้งเงินทรัพย์สินประโยชน์ที่คำนวณได้เป็นเงิน และภาษีอากรหรือค่าธรรมเนียมต่างๆที่ผู้ขายมีหน้าที่ต้องเสียเสียตามกฎหมายแต่จะผลักภาระให้ผู้ซื้อ หรือผู้เช่าซื้อเป็น เป็นผู้ออก การผลักภาระดังกล่าว หรือค่าธรรมเนียมที่ผู้ขายมีหน้าที่ต้องเสียภาษีตามกฎหมาย หากไม่ทราบจำนวนที่แน่นอน ให้ อืม ให้ประชาให้ประมาณขึ้นอย่างน้อยต้องเท่ากับจำนวน ที่คำนวณได้ ของ ราคาขาย ตามสัญญาเช่าซื้อ หรือสัญญาที่จะซื้อจะขาย กำหนดระยะเวลาในการยื่นแบบแสดงการภาษีเงินได้ นิติบุคคล กรมสรรพากรกำหนดให้ยื่นภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบวันนับแต่ สิ้นรอบระยะระยะเวลาบัญชี อย่างคน ที่บริหารกิจการ มีนิติบุคคลของเขา รอบระยะเวลาบัญชีเขาตรงตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม เมื่อสิ้นรอบระยะเวลาบัญชีสามสิบเอ็ดธันวาคม กรมสรรพากรให้ให้เวลาในการปิดงบ ในปีถัดไปตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ด ถึง สามสิบ หรือสามสิบเอ็ดพฤษภาคม ในปีถัดไป กรณีนี้ที่ สามสิบเอ็ด สามสิบหรือสามสิบเอ็ดเนื่องจากเดือนกุมภาพันธ์จะมียี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวัน ตั้งแต่ต้องนับเป็นวันมกราถึงพฤษภา ต้องนับให้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบวัน เมื่อครบหนึ่งร้อยห้าสิบวันแล้ว จะต้องยื่นภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวัน ไม่ไม่ให้เกินจากหนึ่งร้อยห้าสิบวัน นับแต่สิ้นรอบระยะเวลาบัญชี นี่คืออัตราภาษี ที่เมื่อ ยื่นแบบแสดงรายการรายได้และปรับปรุง ค่าใช้จ่าย รายได้ค่าใช้จ่ายตามมาตรา หกสิบห้า ทวิและ หกสิบห้า ตี ซึ่งจะได้ กล่าวอยู่ในสไลด์ถัดไปนะครับ โดยธุรกิจทั่วไปอัตราภาษีใหม่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจเหมืองแร่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และธุรกิจยาสูบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจการศึกษาการวิจัยและการแพทย์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ในการยื่นแบบแสดงรายการเงินได้ นิติบุคคล ที่บัญญัติไว้ในมาตรา หกสิบห้า ก็ยังมีมาตรา หกสิบห้า ทวิ ที่เป็นเรื่องของการกำหนดเงื่อนไขในการ เกี่ยวกับเรื่องการยื่นแบบ แสดงรายการเงินได้ ซึ่ง หกสิบห้า ทวิเป็นเงื่อนไขเกี่ยวกับเรื่องค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคา ในการตีราคาทรัพย์สินและสินค้าคงเหลือ การคำนวณเงินตราต่างประเทศ การจำหน่ายหนี้ศูนย์ การยกเว้นการคำนวณรายได้รายได้สำหรับดอกเบี้ยเงินปันผลและภาษีขายในบางกรณี มาตรา หกสิบห้า ทวิจะเป็นเงื่อนไข กำหนดเงื่อนไขในการ ปรับปรุง งบ การเงินตามบัญชีให้เป็น บัญชีทางภาษีอากร มาตรา หกสิบห้า ตีกำหนดรายจ่ายที่จะนำมาหักในการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคล ที่ต้องห้าม หรือหากจะนำมาหรือหากจะนำมาบันทึกก็ต้องไปตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ของกรมสรรพากร แต่ต้องมีเหตุผลในการ ที่นำรายจ่ายต้องห้ามมาบันทึก มาตรา เจ็ดสิบ ตรี กำหนดให้ถือว่าการที่บริษัทและห้างหุ้นส่วน ที่ มีการ ส่งสินค้าไปต่างประเทศ ให้แก่สำนักงานใหญ่เป็นการขายสินค้า นะครับ การคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลจากฐานกำไรสุทธิ ต้อง คำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคล และยื่นแบบแสดงรายการ และชำระภาษี รอบรายได้บัญชีปีหนึ่งสองครั้ง โดย ครั้งแรก การคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลครึ่งรอบระยะเวลาบัญชี ซึ่งใช้ในการยื่นภงดห้าหนึ่งเป็นการประมาณการกำไรสุทธิครึ่งรอบระยะเวลาระยะระยะเวลาบัญชี พอว่าสิ้นปีปิดปิดงบ และปรับปรุง กำไรทางบัญชีให้เป็นกำไรทางภาษีอากร ก็จะยื่น จะยื่นแบบภงดห้าสิบ อีกครั้งหนึ่ง เป็นการสรุปยอดและนำ ประมาณการครึ่งปีที่เราคำนวณไว้ในภงดห้าหนึ่ง นำมาคำนวณ เครดิตออก ที่เหลือเป็นภาษีต้องชำระ สไลด์นี้คือโครงสร้างการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลจากกำไรสุทธิ ทางบัญชีให้เป็นกำไรทางภาษีอากร การปรับปรุงนะครับก็จะเป็นรายได้ ขอโทษกำไรสุทธิตามบัญชี ปรับปรุงด้วยโดยการบวกรายได้ที่ประมวลสหกรณ์กำหนดไว้ ตามมาตรา หกสิบห้า ทวีวงเล็บสี่ บวกด้วยรายจ่ายต้องห้ามหรือหักเกินตามประมวลสหกรณ์ตามมาตรา หกสิบห้า ทวี วงเล็บสอง และรายจ่ายต้องห้ามตามมาตรา หกสิบห้า ตรี เมื่อได้เท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่นำมา นำมา <coughs> เป็นตัวเลขตั้งไว้นะครับแล้วก็หักด้วยรายได้ที่ประมวลสหกรณ์ ยกเว้นให้ตามมาตรา หกสิบห้า ทวีวงเล็บสิบ และวงเล็บสิบสี่ รายจ่ายที่ประมวลสหกรณ์ให้หักได้ ตามมาตรา หกสิบห้า ทวีวงเล็บสิบสอง คือผลขาดทุนยกมาไม่เกินห้าปี หรือห้ารอบระยะเวลาบัญชี ที่เหลือจะเป็นกำไรสุทธิตามประมวลสหกรณ์ที่นำไปยื่น ต่อกรมสรรพากรเพื่อเสียภาษีต่อไป อันนี้เป็นตัวอย่าง บริษัทแห่งหนึ่งตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยมีผลการดำเนินงาน รอบระยะระยะเวลาบัญชีเริ่มตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม มีกำไรสุทธิ สองแสน บาท เมื่อตรวจสอบแล้วพบว่า พนักงานบัญชีได้บันทึกค่าใช้จ่าย กรณีจ่ายเงินให้ทายาท ของพนักงาน เนื่องจากพนักงานของบริษัท ได้ถึงแก่กรรม แต่บริษัทเห็นว่าพนักงานดังกล่าวเป็นผู้ปฏิบัติงานดีจึงมอบเงินให้ สี่หมื่น บาท สอง ขายสินค้าให้หน่วยงานราชการ ถูกหักภาษีเงินได้นิติบุคคลหน้าที่จ่ายเป็นเงินร้อยละหนึ่งเป็นเงิน ห้าหมื่น บาท พนักงานบัญชีได้นำมาหักเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิเป็นเงิน ห้าหมื่น บาท สาม บริษัทซื้อที่ดินและอาคารสำนักงาน สำหรับเป็นที่ตั้งของสำนักงานราคารวมเป็นเงิน แปด ล้านบาท พนักงานบัญชีได้หักค่าเสื่อมราคาสำหรับอาคารและที่ดินตามแบบวิธีเส้นตรง ในอัตราร้อยละห้าต่อปีเป็นเงิน สี่แสน บาท แต่เฉพาะตัวอาคารบริษัท ได้ลงทุนก่อสร้างไป สี่ ล้าน และดอกเบี้ยในระหว่างก่อสร้างจนเสร็จ หนึ่ง ล้าน ระยะเวลาที่ก่อสร้างเสร็จและอาคารที่ใช้ในในรอบระยะระยะเวลาบัญชีนี้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบหก วัน สี่ บริษัทได้ขายเครื่องจักรเก่าที่ใช้ในการผลิตสินค้าได้เงินมา สามหมื่น บาท รายการดังกล่าวพนักงานบัญชีไม่ได้นำมารวม คำนวณกำไรสุทธิ เพราะเห็นว่าเป็นรายได้ที่ไม่เกี่ยวกับกิจการ ห้า บริษัทมีผลกำไรสุทธิ และขาดทุนสุทธิตามประมวลสรรพากรยกมาจากรอบระยะเวลาบัญชีก่อน ถึงรอบระยะเวลาบัญชีปัจจุบัน ตามตัวอย่างก็ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีกำไรมีกำไรสุทธิ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขาดทุนสุทธิแสนห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีกำไรสุทธิ สองแสนห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขาดทุนสุทธิปีละ สองแสน และ หกแสน ตามลำดับ มาเรามาตั้ง การคำนวณ กำไรตามบัญชีให้เป็นกำไรทางภาษี กำไรสุทธิตามบัญชี สองแสน ในการปรับปรุงคือนำเงิน เงินจ่ายให้กับทายาท สี่หมื่น ภาษีเงินได้นิติบุคคลหักที่จ่าย ห้าหมื่น นำบวกกับ ค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาที่หักไว้เกิน สามแสน นะครับ รายได้จากการขายเครื่องจักร สามหมื่น รวมเป็นเงิน สี่แสนสอง นำบวกกลับกับ สองแสน ได้เป็น หกแสนสอง หากขาดทุน สุทธิไม่เกินห้ารอบและระยะเวลาบัญชีคือ หนึ่งแสนห้า กำไรสุทธิตามประมวลสรรพากร สี่แสนเจ็ด ได้ภาษีเงินได้นิติบุคคล กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สี่แสนเจ็ด เท่ากับ เก้าหมื่นเจ็ด และภาษีเงินได้หักที่จ่ายเราก็นำมามาหักออกที่เหลือเป็นภาษีต้องชำระ ตามสไลด์นี่นะครับ ธุรกิจในรูปแบบนิติบุคคล ไม่ได้ขึ้นกับบุคคลคนเดียว จะมีจะมีจะมีห้างห้างหุ้นส่วน จะจะมีทั้งห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทจำกัด โดยการทำบัญชีจะต้องจะต้องทำตาม รูปแบบมาตรฐานของ บัญชีที่รับรองทั่วไป เพราะในรูปแบบนิติบุคคลจะได้ได้รับความเชื่อถือมากกว่า บุคคลธรรมดา การยื่นแบบแจ้งรายการภาษีเงินได้นิติบุคคลมีหลักการดังต่อไปนี้ ผู้มีหน้าที่เสียภาษีคือบริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคล ตามมาตราสามสิบเก้า รอบระยะเวลาบัญชี อาจจะ สิบสอง เดือนหรือน้อยกว่า สิบสอง เดือนก็ได้ การยื่นแบบประจำปีใช้ภงดห้าสิบ และชำระและยื่นแบบชำระภาษีภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน การยื่นแบบภาษีครึ่งปีภงดห้าสิบเอ็ดชำระภาษีภายใน สอง เดือน คือครึ่งปี มิถุนาปิดปิด ประมาณการมิถุนา ห้าหนึ่ง ที่ก่อนก่อนสิ้นเดือนสิงหา ก็จะต้องยื่นภงดห้าหนึ่ง นะครับ เกณฑ์สิทธิ์ใช้เกณฑ์สิทธิ์คือตามมาตราหกสิบห้า วงเล็บสอง และประกาศ คำสั่งกรมสรรพากรที่สบหนึ่งทับสองห้าสองแปด ฐานภาษีใช้กำไรสุทธินะครับ เงื่อนไขในการคำนวณภาษีก็ใช้มาตราหกสิบห้าทวิและมาตราและจะต้องห้ามเป็นข้อบังคับ เกี่ยวกับรายจ่ายที่หักได้หรือไม่ได้ตามมาตราหกสิบห้าตีอัตราภาษีก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยอัตราทั่วไป ในการคำนวณกำไรสุทธิก็จะมีเงื่อนไขตามที่กำหนดไว้นะครับ มีมาตราหกสิบห้าทวิ แล้วและและข้อกำหนดต้องห้ามของรายจ่ายตามมาตราหกสิบห้าตี ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตามไปตามเงื่อนไขของที่อธิบดีกำหนดนะครับ กรณีบริษัท เอส เอ็ม อี ส่วนใหญ่ก็จะประกอบธุรกิจแบบบุคคลธรรมดา เพราะในการจดทะเบียนจะไม่ยุ่งยากและต้นทุนมันจะต่ำ การทำบัญชีก็ไม่ต้องทำตามบัญชีมาตรฐานและต้อง แต่ถ้าต้องการเลิกกิจการก็ไม่ยุ่งยากเหมือนที่บุคคล เอส เอ็ม อี จะได้รับสิทธิยกเว้นในกรณีพิเศษ โดยในปัจจุบัน เอส เอ็ม อี มีรายได้ไม่เกิน สามสิบ ล้าน ทุนชำระไม่เกิน ห้า ล้าน จะได้รับสิทธิยกเว้น กำไรสุทธิ สามแสน บาทแรก ไม่ต้องเสียภาษี ส่วนที่เกิน สามแสน บาท มีข้อยกเว้นและงดและลดหย่อนภาษี และในในลักษณะของบันไดสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การหักค่าใช้จ่าย เมื่อจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล นำรายจ่าย บางประเภทมาหักค่าใช้จ่ายได้จริง เช่นการจ้างผู้สูงอายุเข้าทำงานการจ้างนักศึกษาทำบัญชี หักค่าใช้จ่ายได้สองเท่า การทำวิจัยและพัฒนาหักค่าใช้จ่ายได้สามเท่า การลงทุนซื้อเครื่องจักรหักค่าใช้จ่ายหักค่าใช้จ่ายได้ หนึ่งจุดห้า เท่า แต่ไม่สามารถนำค่าใช้จ่ายส่วนตัวหรือให้โดยเสน่หามาหรือการกุศลมาหักค่าใช้จ่ายได้การหักค่าใช้จ่ายให้พรรคการเมือง การการหักค่าใช้จ่ายเป็นเงินบริจาคให้พรรคการเมืองหักได้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ในค่าสึกหรอค่าเสื่อมราคาที่เป็นอัตราเร่งก็อาคารชั่วคราวหักได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องจักรคอมพิวเตอร์โรงงานอะไรหักได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กรณีที่นิติบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลมีทรัพย์สินถาวรไม่รวมที่ดิน ไม่เกินสองร้อยล้านบาทและจ้างแรงงานไม่เกินสองร้อยคน สำหรับ การบรรยายนิติบุคคล ได้บรรยายถึงการปรับปรุงกำไรตามบัญชี มาเป็นกำไรทางภาษีอากร ซึ่ง สรุปว่าเงื่อนไขใช้เงื่อนไขตามมาตรา หกสิบห้า หกสิบห้าทวิและ หกสิบห้า ตรี นะครับมาดำเนินการ ถ้านักเรียน มีความเข้าใจ หรือไม่ ก็ลองไปอ่านศึกษาดูนะครับเพื่อที่ว่าจะได้มีความเข้าใจถ่องแท้ อีกครั้งหนึ่ง การบรรยายวันนี้ก็ ขอยุติเพียงเท่านี้ขอให้นักศึกษาไปทบทวนดูอีกครั้งนะครับเพราะว่าการ นิติบุคคลเนี่ย ที่มีเงื่อนไขตามกฎหมายเป็นเป็นหลักเกณฑ์ในการคำนวณโดยโดยหลักเกณฑ์คือ ที่กล่าวมาทั้งทั้งต้นทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ